ด่วนวันนี้ตกได้หลายรอบ สี่สิบหก จังหวัดพีคสุดๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้หนักแน่แรงมาเป็นรอบๆพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่บริเวณประเทศไทย ที่ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากเข้ามาบางพื้นที่ แนวโน้มฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้น ซึ่งฝนมากที่สุดตกหนักถึงหนักมากจะเน้นภาคตะวันออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยทางตอนล่างอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับฝั่งขวามือที่อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในขณะนี้ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่หมุนวนดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง และดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไทย ที่จะนำความชื้นจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามัน ให้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทั้งทางตอนบนและทางตอนล่าง ดังนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จึงแรงขึ้นทำให้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออก ฝนตกหนักในทุกภาค แนวโน้มฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูกันนะครับบางพื้นที่ก็เริ่มได้รับฝน จนบางพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะนะครับ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่ น้ำป่าแหมนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้า สิงหาคม ฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ไหลเข้าท่วมหมู่บ้านปากห้วยอ้อย ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ชาวบ้านเร่งอพยพหนีขนของกันจ้าระหวั่นเพราะน้ำไหลเชี่ยวแรงนะครับ และหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ค่อยๆกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ขอบคุณที่มาจากร่วมด้วยช่วยกันอาสากู้ชีพเชียงใหม่ นอกจากนั้นแล้วนะครับที่บริเวณพื้นที่พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามเมื่อวานนี้ สิบหก สิงหาคมนะครับ ได้เกิดฝนถล่มลงมาอย่างหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากแจ้งข่าวชาวสารคาม นอกจากนั้นแล้วนะครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่แทบจะทุกอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังรอระบาย ส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของฝนที่ตกก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่มหาสารคามอุบลราชธานีนครราชสีมาและขอนแก่นเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่ในช่วงวันที่สิบสิงหาคมจนถึงในวันนี้สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นบางจุดบางพื้นที่และในบางวันนะครับ แต่ลักษณะของการตกของฝนโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่รู้เป็นอะไรไปตกแต่เมืองใหญ่ๆตกแล้วตกอีกบางพื้นที่ท่วมแล้วท่วมอีกท่วมซ้ำท่วมซากบริเวณพื้นที่ขอนแก่นนะครับโดยเฉพาะขอนแก่น ส่วนพื้นที่นอกเมืองนะครับยังคงบ่นกันเลยว่าฝนไม่ค่อยตก ไม่รู้ว่าเป็นปริมาณฝนที่ตกหนักจริง หรือว่าเกิดจากการที่น้ำท่วมขังรอระบายจากในด้านของการซ่อมถนนหนทางรวมถึงท่อระบายน้ำที่อุดตัน อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือบางทีฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจริง และนานทำให้ปริมาณน้ำสะสมมากระบายไม่ทันก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างเช่นที่อุบลราชธานีรวมถึงเกิดดินทรุดนะครับ จากในด้านของดินเซาะตลิ่งดินเซาะในด้านของริมทางทำให้เกิดถนนทรุดได้รับความเสียหาย โคราชสารคามแพร่เช่นกันนะครับก็มีในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบายเกิดขึ้น ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ส่วนในช่วงนี้ในหลายพื้นที่เลยนะครับก็ยังบ่นอยู่เช่นเดิมว่ายังไม่ได้รับฝน ยังไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย แต่ก็ยังคงมีลุ้นนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมเหลืออีกสองวัน หลังจากนั้นแล้วนะครับ สิบเก้า สิงหาคม ยี่สิบสอง สิงหาคมฝนลดลงอีก ฝนลดลงไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเลยนะครับก็จะมีฝนเข้ามาอยู่ แต่ปริมาณการกระจายตัวลดลงบ้างและพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากก็จะลดลงอีกหลังจากนั้น ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก สิงหาคมฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในทุกภาคของประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมฝนจะลดลงกว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ และจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง สามสิบ สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ในด้านของการเพิ่มขึ้นของฝนกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสองจังหวัดจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงานะครับ ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่จากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ นอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือยังออกประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากล่าสุดเป็นฉบับที่ เจ็ดถึงแปด แล้วนะครับ โดย สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมากบางพื้นที่ภาคเหนือ สิบเจ็ด สิงหาคมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ สิบแปด สิงหาคม แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์เฝ้าระวังฝนตกหนักฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนและเส้นทางน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ลุ่มต่ำอาจเกิดการท่วมขัง พื้นที่การเกษตรและสัตว์เลี้ยงกันเอาไว้ด้วยนะครับ ประกาศน้ำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา และมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ด สิงหาคมฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ขุนยวม ห้าจุดสาม เชียงใหม่ หนึ่ง ท่าขี้เหล็ก หนึ่ง เชียงราย ห้าจุดเจ็ด ปัว หกจุดสอง งาว หนึ่งจุดแปด อุตรดิตถ์ สี่จุดเจ็ด อมก๋อย สี่จุดสอง พิษณุโลก สิบ พิจิตร สิบจุดเก้า เพชรบูรณ์ สองจุดแปด หล่มสัก สอง ชุมแพ สองจุดสอง ชัยภูมิ สองจุดแปด สุรินทร์ สามจุดแปด มุกดาหาร สองจุดแปด ท่าแขก สี่ บ้านธาตุ สี่จุดสอง อุบลราชธานี สามจุดสอง ปากเซ สี่ อัตตปือ สองจุดแปด สิบห้านาฬิกา สิบเจ็ด สิงหาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงราย หนึ่ง ท่าขี้เหล็ก หนึ่ง ปัว สิบเอ็ดจุดสอง ชัยบุรี สองจุดสี่ เชียงใหม่ สามจุดแปด ขุนยวม หนึ่งจุดห้า งาว หนึ่งจุดสี่ อมก๋อย ห้าจุดสอง พิษณุโลก สองจุดเจ็ด หล่มสัก เจ็ดจุดหก นครสวรรค์ สามจุดหนึ่ง อุดรธานี สี่จุดสี่ เลย สี่ เวียงจันทน์ ห้าจุดแปด บ้านธาตุ สองจุดหนึ่ง ท่าแขก สาม มุกดาหาร สอง โพชัย หกจุดหนึ่ง สุรินทร์ สี่จุดสี่ ปากเซ หนึ่งจุดสาม และอัตตปือ สองจุดสี่ ต่อไปนั้นจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ